นางสาวจุฑามาศจันตา กรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านแก่น หมู่ที่ 7 ตำบลนายาง อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง เกิดเมื่อวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2513 อายุ 35 ปี การศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 6 คติประจำตัว เต็มที่ในแบบของตัวเอง ผลการดำเนินงาน 1. ด้านบุคคลที่ควรยกย่องหรือทำคุณประโยชน์ต่อสังคม มีความใฝ่รู้เข้ารับการฝึกอบรมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น มหกรรมออมลดความเหลื่อมล้ำของประชาชน ทำแนวกันไฟ คณะกรรมการเลือกตั้ง เข้าอบรมจปท.กรมประมง และแสวงหาความรู้จากสื่อต่างๆ อยู่เสมอ อีกทั้งยังเข้าร่วมอบรมเพิ่มทักษะด้านอาชีพ ดังนี้ การสานตะกร้าพลาสติก การทำน้ำยาล้างจาน การทำขนมไทย การแปรรูปกล้วย และอบรมการทำไม้กวาด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและครอบครัว โดยปลูกผัก เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และดำรงตนไม่ฟุ่มเฟือยประหยัด ประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องและสุจริต ได้รับการแต่งตั้งเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการต่างๆ ดังนี้ คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต คณะกรรมการวิสาหกิจแปรรูปกล้วยบ้านแก่น คณะกรรมการป่าชุมชน คณะกรรมการเลือกตั้ง เป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคม โดยการเป็นพลเมืองดีปฏิบัติตามกฎระเบียบของหมู่บ้าน กฎระเบียบของกลุ่มองค์กรที่เป็นสมาชิก และเป็นจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านวัด โรงเรียน ที่สาธารณะทั้งในและนอกหมู่บ้าน มีส่วนร่วมในกิจกรรมของกลุ่มกองทุนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การประชุมกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การติดตามสมาชิกที่กู้เงินกลุ่ม การแปรรูปกล้วย ประชุมประจำเดือนหมู่บ้าน หมอกควันไฟป่า การปลูกป่า การทำฝายชะลอน้ำ กิจกรรมประเพณีวัฒนธรรม กิจกรรมจิตอาสา 2. ด้านการปฏิบัติหน้าที่ ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ฝ่ายอำนวยการ เมื่อวันที่ 1 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2562 มีผลงานปฏิบัติงานดังนี้ ประชาสัมพันธ์ให้ครัวเรือนสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเพิ่มขึ้นจากปี 2566 จำนวน 13 คน การติดตามสมาชิกที่กู้เงินกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิกทางไลน์ของหมู่บ้าน รวมทั้งเป็นที่ปรึกษาสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้านประชาสัมพันธ์การผลิตการจำหน่าย มีศักยภาพและความสามารถ ด้านประชาสัมพันธ์ การเงินการบัญชีและเงินกู้ รวมทั้งเป็นที่ปรึกษากลุ่มเยาวชนด้านกีฬา กิจกรรมภายในหมู่บ้าน ตำบล ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลและคุณธรรม 5 ประการ ของกลุ่มออมทรัพย์ ซึ่งประกอบด้วย ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความเห็นอกเห็นใจกัน ความไว้วางใจ และความรับผิดชอบ และปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามกฎหมาย โปร่งใส คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว 3. ด้านคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรม เป็นผู้ที่ประพฤติตนที่ดีงามอยู่ในศีลธรรมอันดี และอยู่ในกรอบกฎหมาย มีความรับผิดชอบต่อตนเองครอบครัวและผู้อื่น มีน้ำใจมีจิตสาธารณะรับผิดชอบต่อส่วนรวม ขยันขันแข็งอดทนพึ่งพาตนเองได้ ไม่มัวเมาในอบายมุข ความเคารพศักดิ์และคุณค่าความเป็นมนุษย์ อนุรักษ์วัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ และปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา มีความซื่อสัตย์สุจริต โดยนำคุณธรรม 5 ประการของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมาใช้เป็นแนวทาง และปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา โปร่งใส คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า มีจิตสาธารณะและไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน อบายมุขและสิ่งเสพติด เป็นผู้ได้รับความไว้วางใจจากบุคคลอื่นๆในลักษณะต่างๆ เช่น แต่งตั้งเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้ทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปกล้วยบ้านแก่น คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต คณะกรรมการป่าชุมชน 4. ปัจจัยความสำเร็จ มีความมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุด